อ่ะน้ำปุย
ปลาเลย
ตอนนี้ เล่นไม่ได้เสียวนี่ปุ๊บเดียว
ผู้นั่นผู้นั่นกับผู้นั่น พิษมาไหม
เห็นไหม
ไม่ ตกตกขึ้นมาอีกตกขึ้นมาอีก ครับ
เอาไปปัดได้
ผู้นั่น
อืม อันนี้หน่วยเก็บปลาหน่วยเก็บปลา
นี่เต็มมาแล้วหนึ่งลัง เต็มมาแล้วครับ
ไม่เยอะ
ปนนั่น
อ๋ออยู่
ปลานิ่นมั้งปลา อีตังมั้งนะครับ ปนกัน เต็มลังแล้ว
มาเลยแล้วมา
ลงได้แล้วนะครับ
ได้ ได้
ตายตายตายไอ้นี่เก็บไม่งั้นพ้นงานมั้ง ตัวไม่เจอมันตรงนี้นะ
ไม่เจอ ไม่เจอได้เดือ
นี่จะไปกลางนี่จัด
แมงปลุ้นแมงปลุ้น แมงปลุ้น
ใช่เหรอ ไอ้นักกีฬา เอาตอนไหนไม่ตัวแล้วไม่ดี
ไม่มันนั่นเลย
อะไร นี่ ลวนเอาเรือไป ยิงในปากกล้องอย่างนู้นที่มับหมักหมักงูจ้า นาที่ตังยังมองหนัง นี่ตัวนี้เอาใหม่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเลย
กวดเด็กเดียวจะตัดได้ไหม
นึกก่อนไปเลย
ตัวไม่ยืดทำไมเลยเหรอ
กวดนั่นไม่หรอก
อ๋อกวดเออ
ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ตาแล้วพูดงานแล้ว ไหนอ่ะไม่อ่ะ
ไหว ไหวไหว
ลงไปแล้วครับ
ได้ครูนะ
กุ้งกับกุ้งรอบนี้กุ้งกับ ตัวตืบตัวตืบนี่ไงผลงานนี้ที่ นั่นกับ
อยู่ตรงนี้ก่อน
ตัวตืบตัวตืบนั่นแบบนี้ นี่เอาตัวเต่านี้รัก10
แต่ตอนนี้
ตัวป่ะ
นี่ตามนี้กันตัวเล็กเดียว
โหดนะ
เอาตั้งลงเลยก่อน ตั้งเลยก่อน โอเคครับผม
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอา
ตามนี้ได้ไหมตัวนี้กัน โอ้ตั้งผมดูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเบิ้ง
ที่ลงไปนี่นะ
อย่าให้ทุนได้ลาวเลยพี่ใจต้ม เดี๋ยวผมเองอ๋อผมอ่านในตังไอ้นู่เดี๋ยวผมไปได้เร็ว
ไอ้ยอเลือดออกเลยแม่มันนี่มันนั่น ถ่ายมันบัด
โอ้ก็ตัวเติบใจได้นะครับ
ได้เลือด
โอ้ยย่าได้เลือดแล้ว
<laughs> ถ่ายมันนั่นพอดี
ไอ้หิน ทำไปเลย คุณตุ้นอยู่ในแล้วครับ เพื่อได้ไม่กุ้งนักต้องร่ำตัว เออ ฮะ
ดี
โอ้ไปทางนู้นเร็ว
ตากล้องจำได้เลย
เอามาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
กุ้งเยอะๆเลย
เยอะ ตัวนี้มันเก่าไปมือได้หลายเรียนยิง
เอาหยุด ลืมอะไรไปเดี๋ยว
แค่ลูกหลายนักเรียน แล้วกี่ตังค์เหรอจ้ะ มันไปเลยเก้า เอาบอกยังบอกไป
ป้าบอกมันไว้ตอนนี้กิน
ใช่เลยดาบให้จัดว่าหลาน กว่าบอกกว่าบอก
เราวิ่ง
แต่ก็ ปะบอก
ตัวเตอร์ไหม
นี่จัดอยู่ เฮ้ยไปตามได้เลย
มันตายเรื่องอะไรคุ้นกุ้งอยู่ว่าเรา
เล่นเห็นเรา ดูจะเม็ดนะ
ตายเนี่ย
เอ้ย นอนเลย เอียดไว้เลย
ไป
เอาบอก
นั่นเดินไปเลย
เฮ้ย วิ่งดูไปเอาเรื่องแต่ก่อนลูกได้กับคืนเราบอก นอนแต่ตาท้องอยู่ นี่ เอ้ย แยกมาเลยนะ
ใจออกไปอย่างนั้นมาว่านี่ไม่ไกลเลย
ไปเลย น้ำเบื่อพูดตีโลกเลย
อันนี้แจงดีด
เจ๊กันโลกเต็มหมดเลย เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ลูกเรายิ่งกลางนี่ยิ่งเลย
อะ
ตอนนั้นเรายิ่งกลางนี่ ดำหนึ่งตุ๊บเลย ไปวันนี้เจ้าว่าตั้งใจ ฮันดำดำนะครับก็เลย ลูกว่า เอาบอก
บอก
นี่ตอนนั้นเนี่ยปลาบอกจริงเนี่ยที่มันกุ้งเราหลอมไม่ติดวะ
กูตามดาว
เนี่ยไอ้ดู ต้มปลากี่ตังเลยเดี๋ยวดักนุ่ม
เก็บเลยไปต้มหน่อย
ก็กุ้งจิบตัวเรา
บอกว่าซิวบอกว่าซิว
ได้แล้วเก่งต้มเบอร์หนึ่ง
เราบอกไปเก่งมั้งเลย เดี๋ยวยิ่งเงินตรงนี้ลำไปเดี๋ยวจะยิ่งเรา น้ำเข้มไหมเข้มเหมือนกันเราคุณ
ไม่ไปได้เดี๋ยวว่าอย่างนี้
ไม่
นะ เออผมก้าวไปขึ้นลงมาแล้วรถเกือบ
บ้านเรื่องอะไรกันเลย ไม่เจ๋เลย
โอ้ตีเต้ไม่โบ้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราลังไม่ตื่น ทุกสื่อลังจมนู่นเนี่ยลังแบบ ลังหลานน้ำแข็ง
เดี๋ยวไปเล่ ทุ่งก็หลับ
เอาได้แต่เดี๋ยว เอาเดี๋ยวผมมาตรงนี้เดี๋ยวไปรอผมดู ไปได้ไหม
ขึ้นไหน
นี่อีกขึ้นไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมว่างผมเดี๋ยวไปถึงนู้น
นี่น้องไปบนเอาเรื่องอะไรก่อน ที่ไปบอก
สะอาดเกลี้ยงแล้ว
ไม่มีเลย แต่ตายนี่ไม่เห็นตานุ่งไม่เห็นเลยเดี๋ยวตาดูกุ้ง เห็นได้มาจิบตัวเห็นตาวันไป ตรงอะไร
เนี่ย
น้ำมันอะไรไหมน้ำเข้มไหม
ลอย
เข้มไหมไอ้อันที่กันนะ
ดับลง เป็ดได้
มาเลยนะครับมือปืนมือปืนมือปืน
ที่เป็ดได้
ที่เป็ดเรืออะไรครับ
รับร้อยลาวพอดี
มือปืนมือปืนขึ้นมาแล้วนะครับ มือปืน
แน่ ตามเกมตรง
จิ้มก่อนจิ้มเครื่องดื่มวะ
ต้องนี่ไอเอากล้องมาโจ้ก่อนได้บอกลากเพื่อนๆก่อน
ดู
เฮ้ยเอากล้อง
กล้องมาโจ้ก่อน
เป็น
ได้เก็บกล้องบอกลากเพื่อนๆก่อน
อะไรไล่วิดีโอมันจะไล่
นี่ใต้วิดีโอ
ปนาน
คนนั้น
จังจัง
เฮ้ย
นี่ตั้งแต่นี้จังแล้วมาดิ บ้านเลยเหรอคืนไหน ดีอยากลั่งหลังเนาะ ไหนเห็นยังไง
มันจะเอ็ม
แล้วบอกกล้วยตรงมันเย็น
โอ้ยโดนไปด่านนึง
คนนั้นนะครับ
ยิง
เรื่องตัวเจ้าไปตำปืนนี่ละปันนี้
ใช่แต่ตาไอ้ป้องอยู่นะ
พ่องอ่ะ ตำมันเลย
ไอ้น้อยเห็นจังเชื่อเลยนี่
โอ้นั่นเลยบอกว่าเต็ม กู
การเนี่ยบุรุษอยู่เกี่ยวในยุคนั้นหรือ
ไหน อ๋อไหนนี่
เดี๋ยวยิงเหมือนว่าเบื่อเกี่ยวอยู่ดิ
อะไร
ยิงเหมือนกันไหม
ยิง เออ
นี่สิ่งที่ต้องการ3 ตัว
ทำตัว หัดเลย
ตามหัวถึงอ่ะ
แล้วเบอร์จริงเนี่ยเบอร์
นี่ป่าบกนี่เดี๋ยวจุ๊บ
เนี่ยแต่ตอนนี้
มันรวยมันไม่ติดมันว่ะ
ปลาบอกถึงอ่ะ
มานี่แทนที่เก่งเนี่ยนี่ป่า
กุ้งถึงอ่ะปลากีตังพอดีเลย
นี่โลกคราบบนตัวนี้
นั่นนวลนวลอยู่
โลกคราบอ๋อนี่เดี๋ยวผมยิงเหรอ ถึงติดไปจัดอะไรเดี๋ยว
แต่ใจ
โอ้โลกคราบเดี๋ยวมันลงมาปลือเรา
ดักตีต้มกัน
กินต้มได้เลยเหรอ
แข่งต้มได้เลยปลากี่ตัง
ปลากี่ตัง ปลาโบกตั้มตัวปลากี่ตังตั้มตัว
นี่เลยว่าตัวนี้ยี่ตัง
นี่
นี่ตัวนี้เลยว่า ถึงป้าปืนนู่นเบลอเสียนั่นจะมาเลยว่าจริงว่าแล้วเที่ยง
ก็เรียกว่าเนี่ย เรียกว่า
เปลี่ยนเงี้ย
วันหยุดปลาก็เลยหยุดปักป้อน
ไอ้เหี้ย
มันไม่เลยไม่ไปเที่ยวใน
มาติดว่าติด
ตื่นเต้
ถึงวันนี้วัน
ขึ้นได้ตัวนู้นเย็ดเม็ดเป็นจริงเลย
วัน มาวันเดียว
ดีกับแปม เม็ดไปนึ่งเสกเลยครับ
ปลาเกลือมากันวันเดียว
อ๋อมือปืนบอกลากเป็นก่อน
ไป เย็นเลยเย็นเลย
เดี๋ยวนี่เลย
เอามือปืนบอกลาก
เย็นเลย มาไว้เลยเย็นเลยวันนี้
ชิมเองก่อนชิมเองก่อน
เป็นก่อน
เย็นเลยไม่ได้เลย
บอกลากเป็นก่อนเอา
คอยเราคอยเรา
คอยเรา
คอยทริปหน้าเรา
ชิมเองก่อนมันจะได้ไม่เย็น
โอเคนะครับ
ทริปหน้าเราวะทริปนี้พ่อก่อนเลยวันนี้พ่อเลยได้เวลาเลย
เดี๋ยว หลังไอ้แบบตะกิดโอเคครับเดี๋ยวคอยพบกันไหมคลิปหน้านะครับ ตอนนี้แค่นี้พอก่อน
ได้